เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
คนในส่วนของเราส่วนใหญ่ครับที่เป็นวัยรุ่นที่มาจากพม่าส่วนใหญ่จะไม่ได้เข้าโรงเรียน แล้วก็จะขาดความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับร่างกายของเราสุขภาพของเราปล่อยไปเถอะเป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้อะไรก็เลยเกิดปัญหาขึ้น แล้วเราก็ทำเกี่ยวกับหนังสั้นเนี่ยเพื่อสื่อให้เขารู้ว่านี่คือปัญหาที่เราจะต้องแก้ เพื่อนของผมครับเป็นโรคสังคังครับแล้วก็มาบอกว่าการเป็นอย่างนี้มันทรมานคนที่ไม่สนใจดูแลรักษาร่างกายเนี่ยอย่าให้เป็นอย่างกูเนี่ยผมก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าเราน่าจะทำเรื่องสังคังขึ้น
กล้องพร้อม นักแสดงพร้อม Action
เอาใหม่ค่ะ
หมายถึงกล้ามไหม
เอาใหม่ให้ตั้ง
กำโดดจุกไหนไหนมาลาบอันนี้ ฉากที่บ้านครับเป็นฉากเกี่ยวกับเป็นวิถีชีวิตของชาวไทยใหญ่ที่เขามาทำงานในสวนส้มอะไรประมาณนี้นะครับ ว่าเขาเนี่ยมีกิจวัตรประจำวัน ในการอยู่ในสวนเนี่ยเป็นยังไงครับอย่าง ที่ถ่ายก็จะเป็นแบบว่าแม่และก็ลูกเนี่ยนั่งกินข้าวกัน พอกินเสร็จแล้วก็จะออกไปทำงานนะครับในเวลา 8:30 ครับ
ป้าไม้ก็บอกว่าไอ้น้องเอาโคเข้ากะตากแค่เนี่ยอันที่ลาดว่านั้น อันนั้นเอาค่ะเอาตั้งแต่อัน
ก็พอใจในระดับหนึ่งนะครับเพราะ ส่วนใหญ่แบบว่าเขายังไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่นะครับก็จะทำให้ว่าการถ่ายทำการ พูดคุยกันก็ยากนิดหน่อย
กล้องพร้อมนักแสดงพร้อม Action
ไอ้น่ะพ่อตากแล้ว มีชักไว้ให้นั่นนี่ เกี่ยวในยังในห้องน้ำมา
พื้นที่อำเภอฝางเองมันมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับพืชเศรษฐกิจอยู่ 2-3 ตัว 1 ส้ม 2 ลิ้นจี่ 3 หอมหัวใหญ่ พืช 3 ตัวนี้จะเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของอำเภอฝาง พืชเหล่านี้เป็นพืชที่ต้องการแรงงานค่อนข้างมากในการที่จะทำการผลิต สวนต่างๆบริษัทต่างๆที่ทำการผลิตพืชเหล่านี้ก็ต้องการแรงงานค่อนข้างสูง ในช่วงแรกก็เป็นแรงงานคนไทยในพื้นที่แต่ไม่พอด้วยที่การทำงานผลิตมันต้องใช้คนค่อนข้างเยอะฉะนั้นแรงงานจากต่างประเทศก็เริ่มที่จะอพยพเข้ามา อำเภอฝางเองเนี่ยเป็นอำเภอที่ อยู่ติดตะเข็บชายแดนกับ รัฐฉานประเทศพม่า การเข้ามาของกลุ่มชาติพันธุ์จากประเทศพม่า ซึ่งมันมีหลายกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ใช่ไทยใหญ่อย่างเดียว มีทั้งดาราอาง แล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นชาวเขากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ อีกที่อพยพเข้ามาในพื้นที่อำเภอฝาง สวนส้มเหล่านี้มันอยู่ไกลกันห่างจากหมู่บ้าน ฉะนั้นการที่สวนต่างๆจะลดรายจ่ายในการผลิตก็ต้องหาที่พักให้กับแรงงานเหล่านี้อยู่ในสวน เมื่อนานเข้านานเข้าที่พักก็เริ่มขยายขึ้นขยายขึ้นแรงงานมากขึ้น ก็จะเป็นชุมชนที่อยู่ในสวน
ตอนที่มาจากประเทศพม่านะครับก็จำอะไรไม่ค่อยได้หรอกครับจำความได้ทั้งหมดก็น่าจะเป็นที่นี่แหละครับ <laughs> ในตอนแรกๆนะครับ เข้ามาก็จะไม่ค่อยออกไปไหนครับ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยเวลาไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ครับถ้ามาอยู่ในส่วนนี้ใหม่ๆบางคนก็จะไม่มีบัตรครับ ก็เลยไม่กล้าออกไปที่ไหน ก็จะคบหาแต่คนในสวนนะครับ ไปได้ไกลสุดก็น่าจะเป็นแถวๆหมู่บ้านเนี่ยครับ
เปิ้นเป็นก้นเมืองเป็นพันอ่อนฮะ แล้วเขาสักลายนี่ฮะ
เข็มนะครับก็เป็นเพื่อนต่างสวนนะครับที่ รู้จักกันได้แค่ 3-4 ปีเองครับ แล้วก็มาทำงานร่วมกันครับ เข็มนะเป็นคนที่ เวลาเราทำงานร่วมกันอะไรมาเนี่ยเขาจะ ให้ความสำคัญมากกว่าคนอื่นครับ
ต้น เก่งค่ะ ต้นดูแลเพื่อนได้ดีอย่างเงี้ย ตอนที่หนูเขาไปอบรม เวลาหนูไม่รู้ เวลาเราทำงานทำหนังขึ้นมาอย่างเงี้ย เราไม่รู้เราก็ไปถามต้น ต้นจะเก่งทั้งหลายๆด้านอย่างเงี้ยค่ะ พี่เงินเพิ่งรู้จัก ยังไม่ถึงปีนี้ค่ะ เพราะเริ่มมาทำโครงการอันที่ตัดต่อถ่ายทำละครอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาไปอบรมด้วยที่มกชุมก็เลยรู้จักกัน
ที่จริงหนูจะไม่มาแล้วค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆแล้วก็ เพื่อนๆขึ้นไปแล้วเพื่อนมาชวนหนูบอกเงินจะไปไหมเห็นเขาบอกว่ามีโครงการสักอย่างนี่แหละ แล้วหนูก็ขึ้นไปแล้วก็ไปจดชื่อลงทะเบียนอย่างเงี้ยค่ะ และอีกไม่นานพี่เสริมเขาก็มาติดต่อว่าทำถ่ายหนังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้มีการ จัดโครงการมาพัฒนาหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ได้อย่างมากเขาเป็นไง
กระดาษ A4 เหลือ มีใช้เยอะไหม น่าจะพอมั้งพี่มีกระเป๋าอ่ะ
ในช่วงแรกที่เราพบก็คือเด็กก็วิ่งเล่นอยู่ในสวนกับพ่อแม่ เขาไม่รู้ว่า การศึกษามีความสำคัญยังไงเขาไม่รู้ว่าเขาเองมีสิทธิขั้นพื้นฐานนะเด็กๆทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยมีสิทธิขั้นพื้นฐานสามารถที่จะไปโรงเรียนได้นะครับถึงแม้ไม่มีใบอะไรก็ตามเข้าถึงระบบบริการสาธารณสุขของรัฐได้แต่เขาต่างหากที่ 1ไม่มีข้อมูลข่าวสาร 2กลัว นะครับเพราะการสื่อสาร 3อยู่ไกลฉะนั้นเรื่องกล้าหรือไม่เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมด้วย นะครับด้วยที่เขาไม่ค่อยพูดนะครับจากเงื่อนไขที่มาจากต่างประเทศด้วยนะครับเขาจะพูดเฉพาะกับในคนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกันกับเขาเราจึงคิดว่าน่าจะเอาเด็กนะครับเข้ามาช่วยในการที่จะทำงานสร้างเครือข่ายให้กับเขาและให้ความรู้ความเข้าใจกับเขาเมื่อเขามีความรู้ความเข้าใจแล้วเราให้เขาวิเคราะห์สถานการณ์ของเขาที่อยู่ในสวนว่าเขามีประเด็นปัญหาเรื่องอะไรบ้างแล้วเขาจะทำอย่างไร
ตอนนี้มันมีอยู่3กลุ่มแล้วมันอันนี้กลุ่มน้องใหม่
สิ่งที่ได้เรียนรู้หลักๆแล้วก็จะมีเกี่ยวกับสิทธิของส่วนบุคคลแล้วก็อย่างที่สองก็เป็นเกี่ยวกับ ความรู้เกี่ยวกับการค้ามนุษย์อย่างที่สามก็จะเป็นเกี่ยวกับสุขอนามัยสุดท้ายก็ยาเสพติดครับในสี่เรื่องนี้ครับสิ่งที่เราสนใจมากที่สุดก็คือจะเป็นเกี่ยวกับสุขอนามัยมันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราไงครับคนในสวนเวลาเขาทำงานบางคนก็จะไม่ค่อยสนใจสุขภาพครับเราก็เลยอยากสื่อไอ้ ตรงเนี้ยให้กับเขารู้ว่ามันถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลจุดๆเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ เรื่องสังคังนะครับก็เป็นเพื่อนของผมครับเป็นอยู่ในสวนตรงข้ามกันแล้วก็เขาเป็นโรคสังคังครับแล้วก็คือเพื่อนคนนั้นนะเขาจะบอกคือเพื่อนของผมเนี่ยจะมาบอกว่ากูเป็นอย่างนี้แล้วกูอยากให้ทุกคนรู้ว่าการเป็นอย่างเงี้ยมันทรมานแล้วก็อยากให้คนที่ไม่สนใจดูแล รักษาร่างกายเนี่ยอยากให้เป็นอย่างกูเนี่ย เราก็เลยแบบว่าอยากจะสื่อให้ทุกคนเห็นว่าไอ้โรคสังคังเนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลตัวเรา มันอยู่ใกล้เราแค่นี้เราแบบว่าเราน่าจะหาวิธีป้องกันถึงแม้ว่าตอนนี้เรายังไม่เป็นแต่ไม่แน่คราวหน้าเราอาจจะเป็นก็ได้ครับครับ แล้วก็อยากจะแก้จุดนี้ครับ
กับว่างบ้านอะก็คือจึงงอห้องเฮากันเนาะเฮามาว่างวัดในสองห้องต้องลาเด้
ลาเธอวันนั้นเนาะ
ลาดอ่ะมันน่ะเปิด
ว่างเฉยๆค่ะ
อ๋อ ก็ในนั้นเป็นที่ยืนว่าเรายืนว่าเห็นก็กันไปอย่างเดียว
ว่างเฉยๆเหี่ยก็ว่าเปิ้นห้องจื้อเขาก็เฮากัน นั่งไปกันนั้น ก็มันหมอในห้องเขากั้งแหกั้ง แล้วก็เข้ากระลานก็หมอมาแห่งไม่ก็แต่ว่า
ตอนนี้กำลังรอคุณหมอค่ะ กำลังจะถ่ายฉากที่คุณหมอมาให้ ที่หนุ่ม มาหาคุณหมอแล้วคุณหมออธิบายการเป็น สาเหตุจากการเป็นสังคังค่ะ
ถามไปบอก
วางลง
ถ่ายกันนะครับแต่เดี๋ยวนี้เอาแค่ ในการถ่ายทำเนี่ยส่วนหนึ่งมันจะ มีอยู่ส่วนหนึ่งครับที่เราไปถ่ายที่โรงพยาบาลมันสำคัญผมว่ามันน่าจะสำคัญที่สุดในหมอเขาเนี่ยจะมีความรู้ในเรื่องนี้เราก็เลยไปปรึกษากับหมอว่าหมอสามารถที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับ
นั้นเราก็
ในเรื่องนี้ได้ไหมแล้ว
ต้องมานั่งกันในก็ไรอันนี้อยู่ใกล้ปุ่นก่อน
เราก็เลยแบบว่า
จุกไปนั้นเราก็ป้หมอมาหมอเอาไว้อันนั้นมาปั่นแล้วก็
ไม่สมมุติบทบาท ของ หมอขึ้นมาเอาหมอจริงๆเลยแล้วก็เลยไปที่โรงพยาบาลครับ
กำมาเราก็มานั่งกันในหมอไปในห้องมาปั่นเราก็
ถ้าเราแบบว่าคิดตัวนักแสดงขึ้นมาให้เป็นหมออย่างเงี้ยคนที่เวลาเราออกสื่อตัวนี้ไปนะครับก็จะเขาเรียกว่าความสนใจเนี่ยมันจะมีน้อยถ้าเราหมอจริงๆเนี่ยหมอเขาจะให้ความรู้ได้มากกว่าและก็จะมีคนเชื่อถือได้มากกว่า
ใหม่เลยอ่ะ เป็นโค้งเป็นขั้น
เป็นโครงไขอาการเป็นไดก็ครับ
มันคันตาม ผื่นเนี่ยครับ
ตามขาเนาะวางขาเนาะค่ะอ๋อการทำให้หายเนี่ยค่ะก็คือต้องรักษาในเรื่องของความสะอาดนะเจ้าเวลา
ครับ
บางคนเนี่ยใส่ชุดชั้นในแบบเวลาซักแล้วอาจจะตากไว้ที่ร่มเนาะซึ่งมันจะทำให้เกิดความอับชื้นนะคะตัวอับชื้นนี่เองมันจะทำให้เกิดเป็นโรคสังคังเนาะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคสังคังอะค่ะจะต้องเราจะต้องเน้นๆเลยคือรักษาความสะอาดเนาะเสื้อผ้าบางคนเอาตากในห้องน้ำซึ่งมันอับชื้นเนาะเวลาซักชุดชั้นในแล้วก็คือเอาตากแดดอะไรเงี้ยค่ะแล้วเวลาอาบน้ำก็เช็ดตัวซับตัวให้แห้งเจ้า
ห้องจือนอกครับห้องจือ
ห้องจื้อหยัง
นอก
ใช่เป็นผู้ชายเนี่ย
แจ้ต้น
ปกติคนที่เขาขี้อายนะครับเขาน่าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แอบแฝงแบบว่าเป็นโรคหรือเปล่าเขาจะไม่ค่อยกล้าไปหาหมอแล้วก็เลยให้หมอเนี่ยพูดผ่านจอเขาน่าจะฟังแบบว่าเขาก็จะเข้าใจปัญหาแบบไม่โดยที่เขาเนี่ยไม่ต้องไปพบหมอจริงๆครับ
ครูดาวก็เพราะว่าครูดาว
อย่างแรกนะครับเวลาเราจะตัดต่อเราต้องดูทั้งหมดไม่ใช่ว่าดูแค่อันเดียวแล้วก็เอามาใช้ครับเราต้องดูทั้งหมดว่า อันนี้น่าจะสมควรเอามาใช้ก่อนอันนี้เอาไว้ทีหลังอันนี้มาก่อนอย่างนี้ครับ
เวลาเราถ่ายทำเสร็จตัดต่อเสร็จเราก็ควรจะเอาไปให้เขาดูอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันเยาวชนผู้ใหญ่ที่เราในสวนอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราให้เขาแสดงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ดู สมัยเนี้ยคือทุกคนสนใจแต่ละครดราม่าอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยสนใจสารคดีหรืออะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ใกล้ตัวทุกคนจะมองข้ามอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องใกล้ตัวของเราอยากให้ทุกคนหันมาสนใจบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ครับเพื่อนๆยังไม่ว่างเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งครับไปช่วยพ่อไปช่วยแม่ทำกับข้าวครับ ส่วนที่นี่ครับที่ผมทำอยู่คนเดียวเพราะว่าผมอยู่ที่นี่แล้วก็เพื่อนอีกกลุ่มก็อยู่สวนอื่นอะไรประมาณนี้ครับ ครับ สำหรับสถานที่ที่เราใช้ในการทำกิจกรรมเพื่อฉายหนังของเราที่เราได้ทำไปนะครับ ก็เป็นในสวนเป็นที่พักครับ แล้วก็ที่เราแบบว่าเลือกที่จะฉายในสวน อย่างแรกก็สวนอื่นๆเนี่ยเขาจะแบบว่าไม่ต้องไปที่ไหนไกล บางสวนเนี่ยมันติดกันมันใกล้กันแค่นี้มันสามารถไปมาได้สะดวกครับส่วนใหญ่คนที่อยู่ในสวนเนี่ยจะเป็นชาวไทยใหญ่แล้วก็ น่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราจะไปแก้ไอ้ตรงที่มันเป็นจุดด้อยของเขาอยู่ครับ
เมื่อยามใจก็เล็กอยู่จำยิงโอเจอพองตึนจึงเสือลีมืดคือสีลีเอ็นก็ขึ้นห้องเห็นจอมกันไปจอมกันข้าวกัดข้าวไม่ข้าวผลเล็กลายผิวล้อมจอมข้าวยามสีเจออำจึงสักสีและลูกมาลอมลาหา
หน้าว่าตาหนาว่าไม่ไหนกันนะพอ
ห้องมันนี่แหละเนี่ยอยู่หลายห้องอ่ะ มันกล่าวห้องเรียนเธอนะเออ
เป็นอย่างแม่เหตุการณ์ตั้งแต่แล้วมีเงินนำน้ำ
เออว่ามาแค่กันหรอเป็นยัง แต่ล่างหน้าล่างตามาช่วงหน้าตามา
อ๋อ
เอาคู่ตาให้เมียลายด้วยไว้ทำบ้านนะ
อ๋อ
ชื่อพี่อะไรกวนพี่ตากในห้องน้ำ อันชื่อร่างชีเนี่ยตากร่างนอกน่ะ
อ๋อ อ๋อแม่อันนี้ เดี๋ยวได้เงายังไว้ในห้องน้ำเนี่ยฮะ
ยายเปิ้นเออมาหา
อ๋อคุณป้าได้แมวร้อยหมูเจ้าไหนเหมือนซาเลียเป็นลำลำเฮีย นี่ก็ลำลำเฮียนะ เดี๋ยวก็เสตากพูดแล้วว่าว่าไหนพูดในก็เมื่อไหร่ก็เลยตากเตี้ยข้านะแล้ว เนี่ยเขาก็ ในก็ไม่เห็นนะ เดี๋ยวก็โอ้คนเอวเนี่ยลูกยามันบ่แสบเอง
เป็นโคมเป็นขั้นกันแล้วล่ะ
โคมอยู่ในไข่ทำเนี่ยหมดเอาเลยลูกยามันบ่แสบเองนะ
เมื่อไรมันโคมมันขั้นเองมาแห้งกันแล้ว
ข้ามไม่แห้งนะอยู่ๆก็คน มาก็เหลียวให้แนวเนี่ย
โคใหม่มาหากินข้าวมา
อ๋อ
กูมาเลยเนี่ยน่ะ
มาหายาปากโคมานะมียา
มีผู้ได้ มียาอย่างไรก็พูด เป็นคนกันแล้วเนี่ย
มันคงขั้นๆใช้ต้องขาเนี่ย
อ๋อลูกอะไรไม่รู้ก็นานมีที่ไหนไหนมัน
คนเริ่มไข่ทำไข่ไก่ด้วยนะเนี่ย
เป็นยาล้างเพนังไหน อะไรไม่อะไร
เป็นไรค่ะ
เป็นคุ้ม
คานเนาะนั่งเลยค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ อาการเป็นอย่างไรเอ่ย
อากาศมันเข้าครับ
มันคันที่ไหนครับ
คันที่ขาครับ
คันที่ขาตรงไหน
ตรงที่นี่ครับ
เป็นมากี่วันแล้วค่ะ
เมื่อแล้วครับ
เมื่อแล้วเนาะ
ครับ
ลักษณะมันเป็นจะไดเจ้าคันแล้วมันมีผื่นแดงก่อ
มีตุ่มแรงก็มันเคลื่อนมันคัน
ดูหมอตรวจของกันนะคะ
ครับ
เจ้าวันนี้ความหมอ
อ๋อ น้องเป็นโรคที่เปิ้นฮ้องว่าเป็นสังคังอะค่ะ ก็คืออาการก็จะมีอาการคันบริเวณขาหนีบเนาะ บางรายก็จะมีผื่นขึ้นนะคะ
เรียงยาเจ้า
การรักษาก็คือเดี๋ยวหมอจะให้ยาไปทาเนาะ และก็ขอแนะนำในเรื่องของการทำความสะอาดชุดชั้นในนะคะ บางคนคือซักแล้วก็ตากในที่ร่มในห้องน้ำอย่างเงี้ยมันอับเนาะ มันง่ายให้เกิดเชื้อรา ซึ่งตัวเชื้อรามันทำให้เกิดเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เป็นโรคสังคังนะคะ คือข้อแนะนำก็คือเวลาซักชุดชั้นในอ่ะให้เอาไปผึ่งที่แดดซักให้สะอาดนะคะ แล้วก็ค่อยมาสวมใส่เนาะถลอกให้แห้งตากแดดอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงเดี๋ยวหมอจะให้ยานะคะให้ยาไปทา แล้ว ก็ดูแลความสะอาดเรื่องของชุดชั้นในจ้ะ
เย้ก็เลยลูกเตี๋ยวไว้เป็นสังข้าวแล้วอ่ะ เมื่อเป็นไทยเอาเตี๋ยวดิ้งตักเลยอ่ะ
เฮามาคำไหนให้มาอุบในหูคำว่าเฮามีลูกกาอนามัยมา เฮาผู้คนทางไหนเฮามาถึงมาอุบในหูลองหยัง เปลี่ยนหยังเปลี่ยนทางข้าง
จังข้างนั้นเปลี่ยนเมียเหือนั่นไปหูสักเมียบางนั้น
คมเปลี่ยนขั้นวางน่ะ
เป็นขั้นก็เลยเอาคนถือว่า
เปลี่ยนจ้อมขาเขานั่นเนอะ
เปลี่ยนย้อนช้างนั่น
ต่างในห้องน้ำว่ะ เขาตากแดดนี่ว่ะไม่มาจากเตี๋ยวหน้าว่ะพวกเขานุ่งอันนั้นมันไปเชียงแดดนั่นกี่โค้งโค้งขั้นขั้นจ้องที่ขาจ้องที่แขนไข่ไก่ว่ะ
เออ เมื่อพวกกันคู่ห้องอะเอา ตีมีหน้าห้องน้ำออกตากแดดมันมั่วแล้วกูติดชื่อลูกคุยทำอันจ้อมงำขาวน่ะก็ใครคุ้มคุ้มไม่เออ
ผมเคยแม่ตักหมดแล้วมันก็เคยแม่ใหม่
เดี๋ยวว่ามันก็
ไม่กินข้าวกาให้กันน้ำมันน้อย
ปลาจิงโลกินข้าวน่ะ เออสั่งทำมาดิยังน่ะ
แอมมาเลยแทง
อ๋อ
ตั้งน้ำเมงไว้หรอ
ความ
สำคัญใน มันมีอาการเหมือนกันมัน สมมติว่าเราไปบอกเขาตรงๆว่ามันไม่ดีนะถ้าทำอย่างนี้ไปเขาแบบว่า เหมือนเรามีความรู้ไม่มากครับแล้วเราก็ไปบอกเขาว่าอย่าทำอย่างนี้นะครับมันก็จะไม่ถูกก็เลยทำสื่อตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้เขาได้รู้ถึงแบบว่าสาเหตุ วิธีการของที่มันจะเป็นแบบนี้มันเป็นแบบไหนครับ
มันไหลผ่านการตรวจนะครับ บางเมียวค่ะนะ แต่บางเมียวก็ดีค่ะ วิธีการดูแลตีหลีในเฮาควรตีแต่กะหาหมอดีที่สุดค่ะ บางก้อนในเตียวตากแดดในตากอยู่ค่ะให้รู้เนาะ
ตากแดดก็ตากกลางป่าแล้ว ดูหนังสนุกแล้วก็มีความรู้ค่ะ เคยมาเที่ยวแถวนี้อยู่อีกสวนหนึ่งค่ะ เพราะว่าหนังเรื่องนี้ทำมาจากอยากให้เรารู้เรื่อง เวลาเราอาบน้ำแล้วก็ <laughs> ซักกางเกงใน เราต้องตากที่มีแดดส่อง ไม่ใช่ให้เก็บไว้ในร่มในห้อง
พอใต้ไว้ที่หลังเขาอะไปเอาพี่น้องลอยเขาแต่ละอังเป็นเหตุตั้งเขา
เรื่องสุขภาวะเรื่องสุขภาพมันเป็นพฤติกรรมมันเป็นความเชื่อ มันเป็นวัฒนธรรมซึ่งคำว่าวัฒนธรรมความเชื่อ มันติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับคนเราโดยทั่วไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่หรือคนไทยหรือคนทั่วไปเนี่ยไม่ใช่ว่ามีความรู้แล้วพฤติกรรมจะเปลี่ยนทันทีฉะนั้นเราจะต้องมีกิจกรรมนะครับที่หลากหลายผสมผสานเข้าไปแล้วมันต้องต่อเนื่องด้วยเพื่อค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราไม่เชื่อว่าให้ความรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วพฤติกรรมจะปรับเปลี่ยนทันที มันต้องค่อยเป็นค่อยไป
มาจากอะไรนะ บางบอกมันแต่มาจากอย่างหนึ่งที่เขาสามารถให้อะไรก็เลย
ครับสื่อที่เราทำไปเขาก็น่าแบบว่า น่าจะไปปรับใช้นะครับเพราะว่า ในสื่อตรงนั้นน่ะมันจะสื่อให้เห็นชัดเจนว่าการที่เป็นสังคังเนี่ยเป็นโรคแบบนี้มันเกิดจากอะไร ครับ เขาก็น่าจะไปปรับใช้กับตัวเขาได้